จะเป็นยังไงเมื่อผมเอากบยางแบบเป็นชุดไปลองตกปลามาดูกันนะครับว่าผมจะได้ปลาหรือเปล่าและวันนี้ผมจะไปลองเหยื่อใต้น้ำด้วย
หืม โอ้
แต้มโอ้โหตัวเบ้อเริ่ม ใหญ่ใหญ่ใหญ่เดี๋ยวเราจะไปลองหมายวันนั้นดูนะครับหมายที่เราเอาเอ่อเซตนี้ไปเล่น นี่ เดี๋ยวเราจะลอง ลองไปตกดูวันนี้ นี่เป็นไง อุ้ยเตียน ยังยังยัง โอ้ยเหี้ยลม
หนามี
ไม่น่ามีป่ะ ลองหมายนี้ป่ะ ลองป่ะ ก็ไม่มีใครนะลองสักแป๊บแป๊บ ลองสักนิดนะมันไม่มีตัวหรอกเพราะว่ามันใกล้ทางถนนขนาดนี้มันน่าจะเด็กหน่อยนะจะเอาไปหมดเลยเอาไปลองไม่รู้ว่ะ ลองดูไปลองดูหมายวิ่ง
มันน่าติดต่อมากเลยอะ
เนี่ยร่องนั้นนะโคตรโคตรน่าโดนอ่ะ
โคตรน่าโดนแต่ว่ามันอยู่ไกลทางไง ต่อต่อ
ไม่ใช่โต ใหญ่แล้ว ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เจ้าหมี
เดี๋ยวหลัง
ทำอะไรเหรอนุชทำอะไร
เที่ยวหลัง
<laughs> ทำไมอ่ะ กวนผักนี่ อุ๊ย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  ทำอะไร ก็ลงไปตีข้างล่างสิ หืม เธอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ในกล้องน่าจะไม่เห็นเมื่อกี้
มันตามมาเหรอ
ใช่
โอ้ยฟองฟอดเลย เอาไปเด็กแล้ว ตัวอย่างใหญ่ ดูอะ จิบโชว์อีก หูเป็นไอคีโมเลย
มันเอาไปเลยอ่ะ
มันเอาไปแล้ว อะไรวะฟองฟอดเลยเห็นปะ เฮ้ยถ้าแม่งไม่หลุดนะวัดเบาโอ้โหไม่ได้ส่งสาย เดี๋ยวมึงเจอกูแน่
เจออะไร เจอใครเอาไปกิน
เดี๋ยวเจอกูแน่เดี๋ยวค่อยมาแก้
ตอน
ตอนไม่รู้แต่ตอนนี้คือเราจะมาตกเหยื่ออะไรกันแน่
มันน่าจะอิ่มแล้วแหละ
มันเอาไปกินแล้ว
ไปกินแล้ว
ใต้น้ำเลยไอตัวนั่นแหละตัวใหญ่ๆแหละ <laughs> พูดเอาต้องใช้ความ ฉลาดในการเล่นเหยื่อ เมื่อกี้เขากระดกกระดกใช่ปะ
อืม
มาเดี๋ยวมาดูกัน
มันจะได้ซื้อเหยื่อมาอีกบ่น้อนี่
สั่งไว้โหลแล้วแหละ
<laughs>
อีกตัวหนึ่งก็หางขาด มาลองดูกันครับโอ้ยนี่ไงเห็นปะ โอ้น้ำตาลจื๋อเลยตรงนั้นน่ะ
นี่ อืม
เห็นไหม เดี๋ยวมาลอง test action ก่อน โอ้ตีไกลอยู่ด้วย ตีโคตรไกล กบยางเลื่อย ก็ซูมบอกว่า ป้าอะไรก็ซูมบอก โอ้โหตัวเบลเริ่ม ใช้เหยื่ออะไรครับใช้เหยื่ออะไร
กระดีวิ่งครับกระดีวิ่ง
กระดีวิ่งปลาประมาณกิโลนี่
ประมาณ โลโลกว่าได้อยู่ครับ
โลแปดไหม
โอ้ยถูกไหมขนาดตอนนั้นได้ใหญ่กว่านี้จังโลหกแม่งกินก็ดี แม่งเบรกหวานจัดเลยว่ะยุทธทำไมเอ้าทำไมสายไหลรัวๆเลยวะ
อีโคตรอ้วน
มาเบรกโคตรหวานดูว่า
เนี่ย
หวานฟ้าแม่งแต่ไม่เขา นี
โคตรอ้วน
่ ได้เต็มว่ะได้เต็มว่ะ
เต็มโอ้โหทางนี้แม่งไม่กัดสักตัวเลย
หาว่าไป
เออ
บอกแล้วว่ากินแต่น้ำ
ใต้น้ำก็ไม่กัดด้วย
เออ
อืมครับไม่แห้วแล้ววันนี้
ไม่เฮาไม่เฮา
ตอนผมแห้วครับ โอ้